คนที่กู้เงินเขามาแล้วบอกว่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้แต่สุดท้ายก็ไม่คืน สวัสดีค่ะพบกับเตยจากเผือกสีขาวนะคะวันนี้เตยจะมาเล่าเรื่องอัคคิกะภารทวาชพราหมณ์พราหมณ์ที่ด่าพระพุทธเจ้าว่าเป็นคนถ่อยอ้าวมาด่าทำไมครับเนี่ยพระองค์จะว่ายังไงและคนถ่อยในทัศนะของพระพุทธเจ้าจะเป็นยังไงทุกคนรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันยาวมากและเตยนั่งคนเดียวมานานแล้วมันเหงานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เตยก็เลยจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาเล่าเรื่องด้วยกันด้วยขอต้อนรับพี่ทุมค่ะ เย้ แม่ไม่ต้องเก่งนะ
อืม
แบบสบายๆ
โอเคเนี่ย
<laughs> ข้าวตีนมาหากินเลยค่ะแม่
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับเพจเผือกสีขาวด้วยนะคะ
มีพราหมณ์คนหนึ่งที่บูชาไฟชื่อว่าอัคคิกะภารทวาชพราหมณ์นะคะ
คนอินเดียในสมัยพุทธกาลนะคะ ชื่อเนี่ยส่วนใหญ่จะเรียกตามโคตรเหง้าตระกูล ชื่อลักษณะท่าทางจะเอามาตั้งเป็นชื่อ
พราหมณ์คนนี้บูชาไฟก็เลยตั้งชื่อว่าอัคคิกะนำหน้าแล้ว
ก็คืออัคคีอัคคีก็คือไฟนั่นเอง
ใช่ แล้วก็ภารทวาชะก็เป็นชื่อของโคตรซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็เห็นในญาณทัศนะว่าพราหมณ์คนนี้มีอุปนิสัยที่จะสามารถหันมานับถือพระรัตนตรัยแล้วก็มารักษาศีลได้จึงเสด็จไปบิณฑบาตแถวบ้านของพราหมณ์ค่ะซึ่งตอนนั้นพราหมณ์ก็กำลังจัดข้าวจัดของเตรียมก่อกองไฟเพื่อจะบูชาท้าวมหาพรหมพอเห็นพระพุทธเจ้าปุ๊บร้องเสียงหลง
อุ๊ย
ใช่หลงอย่างนั้น
เรียกว่าพระพราหมณ์เชื่อว่าการเห็นสมณะหัวโล้นเนี่ยเป็นกาลกินีค่ะ สมณะเนี่ยดำรงชีพด้วยการขอ เที่ยวขออย่างเงี้ยไม่ชอบเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ขอเขากิน อย่างนั้นเลย
ก็เลยร้องค่ะว่าหยุดตรงนั้นแหละสมณะโล้นหยุดตรงนั้นแหละคนถ่อยแม้จะถูกด่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แสดงท่าทีโกรธแต่อย่างใด
อืม
ท่านก็ยัง
กดทำไม
<laughs> มีพระพักตร์ผ่องใสมีใจที่เมตตาแล้วก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะแล้วก็นิ่งสนิทประใจ
ว่า
ดูก่อนพราหมณ์ท่านรู้จักคนถ่อยหรอรู้ไหมคนถ่อยมีลักษณะอาการยังไง
โอ้โหได้โอกาสสอนเลย
ค่ะพราหมณ์ก็ตอบว่าไม่รู้พระเจ้าค่ะขอพระองค์จงแสดงให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิด ง่ายไหม
ง่าย
<laughs> อะไรอ่ะ
คือคนจะได้ฟังธรรมไง
เหมือนจะทะเลาะกันแต่ว่าไม่เป็นยังไงแสดงให้ข้ารู้ด้วยเถิดค่ะเพราะฉะนั้นค่ะพระพุทธเจ้าท่านก็แสดงลักษณะของคนถ่อยเนี่ย20จำพวกเรามาดูกันว่าสมัย 2,500 กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
คนถ่อยเป็นยังไงและปัจจุบันเนี่ยจะเหมือนเดิมไหม
ยังมีอยู่หรือเปล่า
ข้อ1คือคนที่มักโกรธเป็นปกติ ผู้โกรธมีเรื่องอะไรเนี่ยไม่ลืมเลยก็จะโกรธฝังใจลบหลู่คุณท่านมีความเห็นผิดแล้วก็มีมารยาเวลาตัวเองผิดเนี่ยก็เฉยๆว่าตัวเองไม่ผิดที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมข้อนี้ก่อนเพื่ออะไรคะ
อืม เพราะว่าต้องการปรามพราหมณ์ก่อน เพราะพราหมณ์เนี่ยมาว่าพระพุทธเจ้าว่าเป็นคนถ่อยแสดงว่าในใจเนี่ยโกรธอยู่มีความโกรธอยู่แน่นอนเลย
ถ้าเป็นวิสัยของคนธรรมดานะใครมาด่าเราว่าเป็นคนถ่อย
สวนเลยไหม
<laughs> ใช่ แกเป็นคนถ่อยแกนั่นแหละคนถ่อยแล้วก็จะสวนเลยแบบนี้
ถ่อยทั้งคู่
แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทำเช่นนั้น
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ข่มเขาแล้วก็ไม่ได้ยกตัวเองด้วยว่าเราสิเป็นธรรมเธอน่ะคนถ่อยไม่ใช่แบบนี้แต่เป็นการยกคำเปรียบเทียบขึ้นมา
อ่า
ผ่านไปนะคะ <laughs> ข้อแรก 2 คนที่เบียดเบียนสัตว์ไม่เอ็นดูสัตว์ 3 คนที่ไปปล้นฆ่าผู้อื่น 4 คนที่ลักทรัพย์ผู้อื่นทรัพย์ที่เขาหวงแหนไม่ว่าจะเป็นทรัพย์หรือว่าสัตว์ที่เขาหวงแหนไม่ได้บริจาคไม่ได้ให้อย่างเงี้ยไปลักวัวลักควายเขาเงี้ย
สมัยนี้น่าจะรักรถยนต์
เอาเหรอไม่มีแล้วนะวัวควายข้อ 5 ข้อนี้เด็ดจริงเด็ดมากคนที่กู้เงินเขามาแล้วบอกว่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนเดี๋ยวจะให้ดอกเบี้ยเท่านี้เท่านี้แต่สุดท้ายก็ไม่คืน
โหคุณมากข้อนี้ได้มากับตัวเราไม่ใช่คนถ่อยนะ <laughs> เจอคนถ่อยประเภทนี้
เอาเหรอ ละเอียดเนาะท่านละเอียดมากเลยนะคะ
มากใช่ค่ะ
ข้อ 6 คนที่ฆ่าคนชิงทรัพย์คนเดินทางข้อ 7 คนที่เป็นพยานเท็จเหมือนในสมัยนี้นะไปในศาลอะไรเงี้ยรู้ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้แต่ไปบอกว่ารู้แบบนี้
อืม
ข้อ 8 คนที่ล่วงเกินภรรยาของคนอื่นข้อ 9 คนที่สามารถเลี้ยงดูบิดามารดาได้แต่อะไรคะ
ไม่เลี้ยงไม่ว่าง
ไม่เลี้ยงไม่ว่าง
ไม่มี
10 คนที่ทุบตีด่าว่า
บิดามารดาพี่ชายพี่สาวพ่อตาแม่ยายผู้มีพระคุณต่างๆ พ่อผัวแม่ผัว
11 แม่อ่านบ้าง
คนที่ถูกถามในสิ่งที่เป็นประโยชน์แต่ตอบแบบไม่มีประโยชน์ค่ะ
รู้ไหมคะว่าประเทศชาติตอนนี้มันเป็นยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ไม่ได้พาดพิงใคร
อ้าวป่ะเป็นคนพูดอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อเป็นคนห้วนๆ
มัน
ข้อ 12 คนที่ทำชั่วแล้วก็ปกปิดไว้ 13 คนที่ไม่เลี้ยงไม่ตอบแทนผู้ที่เคยเลี้ยงตนเวลาไปยังเรือนเขาหมายความว่ายังไงพี่
เวลาเราไปบ้านเขาเขาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่
โอมากาเสะ
<laughs> โอ้ก็เตะ แต่พอถึงเวลาเขามาบ้านเรา เราให้เข้าคุกน้ำมันหมู
แล้วก็แบบมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออกลับยัง <laughs> กลับไหมเราจะไปธุระ
ข้อ14คนที่ล่อลวงสมณพราหมณ์หรือยาจกด้วยมุสาวาท
ตั้งแต่สมณพราหมณ์ยันยาจกเลย
ใช่ทุกคนทุกระดับชั้นด้วยคำโกหกหลอกลวง15ค่ะคนที่ด่าและไม่ให้โภชนะแก่สมณพราหมณ์16คนที่ขี้โม้โอ้อวดเช่น
ค่ะ ผมมีบ้านมีรถมีทุกอย่างเลยนะมาอยู่กับผมมารับรองสบาย
โอ้อวดอวดรวย
ไม่มีหรอกที่จริง
17คนที่ยกตนและดูหมิ่นผู้อื่น18อันนี้รวมหลายประเภทหน่อย
อ่า
คนที่ฉุนเฉียวกระด้างมีความปรารถนาลามก
ตระหนี่โอ้อวดไม่ละอายแล้วก็
ไม่กลัวบาป
อ
คือืทำหลายอย่างอะ
ม ที่ตบท้ายคือไม่กลัวอะไรสักอย่าง
ไม่กลัวอะไรสักอย่าง
ที่ตัวเองทำ
ห้าว19ค่ะคนที่ติเตียนพระรัตนตรัยพระอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย
อืม
และก็ข้อสุดท้ายนะคะคนที่ไม่เป็นพระอรหันต์แต่ประกาศตัวว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์
อือหือ
ก็ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องนี้ค่ะแม่เพราะต้องการจะบอกสอนพราหมณ์ว่าคนเราไม่ได้จะถ่อยเพราะว่าชาติ
ความรวยความจนเกิดมาเป็นยังไงการศึกษาเป็นยังไง
อืม
แต่ถ่อยเพราะการกระทำสรุปง่ายๆในสมัยนี้คนจะสูงจะต่ำอยู่ที่การกระทำล้วนๆและพอจบพระธรรมเทศนาพราหมณ์ก็ประกาศตัวว่าขอเป็นอุบาสกนับถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิตค่ะ
ค่ะ ใช่ ว้าว
และเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะที่เตยหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นลักษณะของ
ค่ะ คนถ่อย
คนถ่อย20 ประการนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าธรรมะของพระพุทธองค์เป็นอากาลิโก
ค่ะ
ท่านเทศมากว่า 2,500 กว่าปีแล้วมาแสดงกับเราในวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็อะไรต่อ
อืม ฟังจบแล้วเราอยากเป็นคนถ่อยกันไหมคะ ไม่นะคะเราก็ได้รู้จากคนถ่อย20ข้อกันไปแล้วเราก็ต้องมาคิดทบทวนแล้วว่าเฮ้ยเราเข้าข่ายกี่ข้อใน20หรือไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเราไม่ใช่คนถ่อยอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดอุ้ยเรามีข้อ2ข้ออะไรเงี้ยแล้วเราเลิกได้ไหม
เราไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองเค่ยไปยืมเงินใครแล้วไม่คืนหรือเปล่า
ใช อืมเย็นเนี้ยไปคืนเลยรับรองกระโดดดีใจเลยเจ้าหนี้
ไปโอ้อวดใครไปด่าว่าสมณชีพราหมณ์หรือว่าเป็นคนที่แบบมักโกรธแล้วก็เอาความโกรธมาไว้ในใจตลอดหรือเปล่าถ้าเราได้ฟังธรรมแล้วก็ได้มาทบทวนตัวเองบ่อยๆนะคะเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันเลย
ค่ะ
ใครที่ชอบแล้วเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมอะไรคะแม่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเผือกสีขาวด้วยนะคะอ้าวตรงนี้
ทั้งตรงกลางตรงกลาง
ตรงนี้
แล้ววันนี้ถ้าใครชอบนะคะ request ให้พี่ทุมมาอีกก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
<laughs> ไม่อยากไปรอดูคอมเมนต์เลย
อ๋อแล้ววันนี้ก่อนที่จะจบคลิปค่ะ ต้องขอขอบคุณ FC ใจดีที่ได้ส่ง <laughs> ของมาให้เราอีกแล้ว คุณคิมได้ส่งขนมบ้าบิ่นมาให้ ขนมบ้าบิ่นโบราณแม่น้อยชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
นะคะพกไปเนี่ยต่างประเทศได้เลย
ทั้งกระเป๋ามีแต่บ้าบิน
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้เผือกสีขาวก็ต้องลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย่
ไม่ค่อยน้ำลายไหล <laughs>